สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายนนะครับนักลงทุนครับราคาทองคำขยับปรับตัวสูงขึ้นรับแรงสนับสนุนจากประเด็นสงครามในตะวันออกกลางที่ยังมีความไม่สงบนะและก็การอ่อนค่าของดอลลาร์เมื่อคืนนี้ด้วยส่วนการย่อตัวของดอลลาร์นั้นขออภัยครับส่วนการย่อตัวของราคาทองคำในช่วงเช้าเกิดจากประเด็นการเมืองของสหรัฐอเมริกานะครับนักลงทุนครับซึ่งมีแนวโน้มว่าทรัมป์อาจจะคว้าชัยนะครับแล้วก็พูดได้ดีในการดีเบตครั้งแรกตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเลยทำให้ดอลลาร์แข็งค่ากดดันราคาทองอันนี้สรุปสั้นๆให้ฟังอีกสักหนึ่งรอบเผื่อใครที่เข้ามาฟังใหม่ทีนี้มาดูกันในเรื่องของตัวเทคนิคเทคนิคบอกกับเราว่าราคาทองคำขึ้นมาเนี่ยทะลุกับโซนแนวต้านสำคัญนะครับทำลายโครงสร้างเทรนขา sell ชุดแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือวันนี้จะเป็นวันชี้ชะตาถ้าสมมติว่าขา buy ยังคงมีความแข็งแกร่งขา buy จะต้องขึ้นทำ high ใหม่ซึ่งจะต้องขึ้นไปเผชิญกับแนวต้าน สองสามสามหนึ่งจุดแปดหนึ่ง กับ สองพันสามร้อยสี่สิบจุดเจ็ดสาม ถ้าทะลุตัวเลขสองตัวนี้ได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าฝั่งของขา buy นั้น จะกลับไปเป็นหน้า buy แบบสมบูรณ์เลยครับนักลงทุนครับ ดังนั้นในระหว่างวันทุกท่านต้องมารอลุ้นกันว่าทองคำจะสามารถกลับขึ้นมาทำ high ใหม่ได้หรือไม่ คำถามต่อมาก็คือแล้วถ้าจะฟื้นแล้วมันจะฟื้นจากตรงไหนคำถามนี้ขอตอบรวมพร้อมๆกันกับคำถามที่ว่าผมไม่มีของจะ buy กันตรงไหนครับคนที่ไม่มีของหน้า buy เวลาที่เขาจะ buy กันเขาก็จะ buy เฉพาะจุดที่มันยังพอมีลุ้นกับฝั่งขา buy นะไม่ใช่ว่าราคายิ่งลงต่ำยิ่งสวนกับขา buy ไม่ใช่การที่เราจะ buy เราจะต้อง buy ในตอนที่มันยังอยู่ในเทรนหน้า buy นะครับซึ่งก็คือตัวเลข สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด กับ สองพันสามร้อยสิบสอง ถ้าขา buy จะเข้าในตลาดหรือใครก็ตามที่คิดจะเข้าหน้า buy ในวันนี้ผมให้โซนการเทรดแค่นี้ครับไม่มีมากไปกว่านี้ครับนักลงทุนครับโซนการเทรดที่ผมให้ไว้นั้นจะมีระยะอยู่เพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ จุดดังนั้นนักลงทุน Money Management ให้ดีๆถามว่าถ้างั้นตอนนี้เนี่ยเราเข้าได้เลยไหมคุณครับถ้า เอ็ม เอ็ม ได้นะครับและรับความเสี่ยงได้ราคาตอนนี้มันอยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เป๊ะๆเลยนั่นก็แปลว่านักลงทุนสามารถเข้าได้ครับไม่ได้มีอะไรน่ากลัวแต่อย่างใดนะครับทุกท่านครับแต่อย่าลืมนะ จะรอดหรือไม่ มันอยู่ที่การ เอ็ม เอ็ม ของนักลงทุนครับแล้วคุณเข้า buy ไหมผมเทรดตามที่ผมพูดเสมอเพราะฉะนั้นโซนแถวนี้ผมได้เข้า buy ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนักลงทุนแค่ไม้เดียวเท่านั้นอย่างเมื่อคืนนี้ก็เทรดหน้า buy กันไปก็ปิดกำไรกันไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนึกว่าจะไม่ได้เหมือนกัน วันนี้ลุ้นต่ออีกสักรอบหนึ่งครับสำหรับโซนขา buy ด่านสุดท้ายนี่คือการคอมเมนต์ของฝั่งขา buy นะครับ ขา buy ถ้าเข้าใจตรงกันรบกวนช่วยพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะขอบคุณมากเลยทีนี้มาดูขา sell กันบ้าง ขา sell จะมีคนอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือได้กำไรจากไม้ sell ด้านบนเลยครับ อาจจะเป็น สองพันสามร้อยแปดสิบ กว่าๆ สองพันสี่ร้อย จะอะไรก็ตามแต่ ถ้านักลงทุนยังถือไม้ sell อยู่และคาดหวังว่าทองคำน่าจะลงได้ในระยะยาวๆ ผมอยากจะให้นักลงทุนนะครับ จับตาดูแนวต้าน สองสามสามหนึ่ง กับ สองสามสี่ศูนย์ เอาไว้ ถ้าในวันนี้เขาไม่สามารถย้อนกลับขึ้นมาถึงบริเวณด้านบนได้ นั่นก็แปลว่านักลงทุนจะสามารถถือลุ้นได้อีกนะ อันนี้พูดรวมไปถึงข่าวตอนทุ่มครึ่งเลยนะครับ ซึ่งมันก็มีแนวโน้มเป็นลบกับราคาทองนั่นแหละ ตัวเลข พี ซี ในคืนนี้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันทำทองพุ่งขึ้นมา ก็ไม่ต้องตกใจคุยกันเงื่อนไขเดิม ว่ามันจะทะลุโซนน้ำเงินไหม ถ้าไม่ทะลุโซนสีน้ำเงินด้านบน ก็แปลว่าขา sell ระยะยาวยังสามารถถือต่อได้ครับ อีกประเภทหนึ่งคือประเภทที่ติด sell อยู่ด้านล่างเลย คนจะติด sell แถวนี้เยอะมากนะจุดครับ ตั้งแต่ สองพันสามร้อยสิบ ไล่ขึ้นมา เพราะเขาไม่รู้ว่าทองขึ้นมาเพราะอะไร เขาก็เลยไป sell กัน แล้วมันไปตกตามแนวต้านด้วย ถามว่าผิดไหม ไม่ผิดหรอกครับถ้าผมไม่เห็นข่าวก่อนผมว่าอาจจะ sell เหมือนกันก็ได้เมื่อวานนี้ ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วผมจะรู้ได้ยังไงคุณว่าผมจะมีโอกาสในการเคลียร์ เอาจริงๆนะ ถ้าตอนนี้นักทุนติดลบไม้ sell แต่ติดลบไม่เยอะเนี่ย ผมยังไม่ค่อยเป็นกังวลใจเลยนะครับ ผมจะกังวลใจแค่ กรณีเดียวเท่านั้น คือกรณีที่ทองคำเนี่ยมันดีขึ้นแรงมากจนทะลุ สองสามสี่ศูนย์ ขึ้นไปเลย ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยขา sell ต้องพิจารณาในการแบ่งคัดตัดขาดทุนเลยนะครับ เอ้านั่นก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยพี่มีไม้ sell อยู่นี่เลยคุณเนี่ย สองพันสามร้อย ถ้วนเลยเนี่ยไล่ขึ้นมาเนี่ยมันยังถือได้ใช่ไหม ต้องดูพอร์ตครับ ถ้าโดนลากขึ้นมาขนาดนี้แล้ว หรือว่าโดนลากขึ้นไปเมื่อคืนนี้แล้วพอร์ตยังติดลบน้อยๆ ยังถือออเดอร์ได้อย่างสบายใจรู้สึกไม่เครียด มันยังถือได้ แต่ยังให้เงื่อนไขเดิมนะครับ ถ้าทะลุ สองสามสี่ศูนย์ ไปแล้วต้องยอมตัดใจนะ แต่ถ้ายังไม่ทะลุอย่างตอนนี้ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ดีขึ้นมาก็ยังไม่ทะลุอยู่ดีครับ ก็แปลว่านักลงทุนยังสามารถถือได้ แค่นั้นเองครับ แล้ว คุณครับ แล้วอย่างในช่วงเช้านี้เนี่ยกำลัง sell เนี่ยมันมีหรือเปล่าครับ เท่าที่ตรวจสอบดูในตอนนี้ยังไม่มีเท่าไหร่ครับนักลงทุนครับ เพราะว่าการลงมาสองแท่งสีแดงใน time frame หนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้แจ้งไปแล้วมันเป็นการลงเพราะประเด็นเรื่องราวของการเมือง และการดีเบตเรื่องการเมืองเนี่ยตลาดเขาจะเล่นกันแค่แป๊บเดียวระยะสั้นๆหลังจากนั้นถ้าดอลลาร์เริ่มย่อเมื่อไหร่ทองคำก็จะเริ่มฟื้นกลับตัวเมื่อนั้นแหละครับนักลงทุนครับ ดังนั้นต้องระวังนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายจริงๆ ขา sell ไม่มีอะไรมาก ภาวนาให้ทองลงลึกๆ ลงจนต่ำกว่า สองพันสามร้อยสิบสอง แล้วหน้า sell จะกลับมาทันทีเลยครับผม ส่วนขา buy ก็ต้องภาวนาอย่าให้หลุด และคำถามสุดท้ายคือว่าแล้วถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะเลือกเทรดหน้าไหน ระหว่างหน้า buy กับหน้า sell คำตอบของกระผมนั้นยังคงดังและฟังชัดเจนอยู่เสมอครับนักลงทุนครับสองสัปดาห์แล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมาจนถึงสัปดาห์ที่วันศุกร์ผมก็ยังคงให้น้ำหนักหน้า buy เหมือนเดิมดังนั้นแผนของผมก็คือการรอย่อและ buy นะครับอ่ะประมาณนี้เลยครับนักลงทุนครับ นี่คือการสรุปประเด็นทองคำของเราทั้งหมดนะทุกท่านนะ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ